ชะเง้อมองหาเลยเนาะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เอามาด้านนี้มีไหม ดูสิ มีไหม ไม่มีเลย กระวนกระวายนะ
มี
โน้ต ช่วยกันมองหาแล้ว
แถวๆนี้มีขี้ไก่เยอะ
มองไว้ จะออกมาหรือเปล่า พื้นที่กำลังรออะไรอยู่จ๊ะ
ไอติม ไผ่ทอง
ไผ่ทอง เมื่อกี้ไม่ทัน
ใช่
ใช่
ก็เลยออกมารอที่หน้าบ้านตัวเอง
คือหนูได้แต่ได้ยินเสียงอ่ะคือไม่เห็นอ่ะ
พวกเธอมีงบคนละเท่าไหร่
20
20 เมื่อกี้เนี่ยคุณแม่มีบ่นอยู่นะ
ว่า
วันนี้เด็กๆกินอันนี้ไปเยอะแล้ว พวกเธอกินน้ำหวานไปเยอะแล้วคืนนี้กินน้ำหวานยัง
ไม่ได้กิน
ยังใช่ไหม
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะโอเคถ้ายังไม่ได้กินก็ได้อยู่
ของหนูอ่ะ
ของหนูนี่ต้องระมัดระวังนี่นะมิสเตอร์เบาหวาน มองเธอมองไปด้านนู้นเธอพื้นที่เนี่ยมองไปด้านนู้นเอาพื้นน้ำมองไปด้านนี้ ยืนเฝ้าครับยืนเฝ้าเข้ามาให้ไม่ต้องไปตากแดดจ้า เดี๋ยวไม่สบายรอก่อน
ไปนู่น
ก็ไปสิ
ผ่านไปแล้ว5 นาที
ก็
พ่อ
ก็ยังไม่มาไปไหน
ไปสิ
ไปนู่นเขาไปนู่นพ่อ
ไป
ไปไหน
ไปนู่น
ไปซอยถัดไปหนูนะ
ไป
ไปดิ
ไหนไหน
เออ
ไม่ต้องตามไปหรอก
ทำไม
พี่เขาไม่มาหรอกพ่อ
รอพ่อแป๊บหนึ่ง เราจะตามกันไป
งั้นปั่นจักรยานไปดีกว่า
เข้าไปไกลแล้วมั้ง จะตามทันเหรอ พ่อว่าไม่น่าทันนะ ได้ยินแต่เสียงปุ้งเปี้ยงพื้นน้ำครับ อย่าวิ่งจ้ะ เดี๋ยวรถจะชน รอก่อน อันนี้คือไปเอาจักรยาน
ฮะ
เหรอ เจอไหม วิ่งตามมา วิ่งตามมาด้วยนะ ได้ยินแต่เสียง
หนูเอากล้วยกินไหมคะมะนาว
เธอรสอะไร มะนาวกับล้วนๆทิ้งจักรยานเลยนะเมื่อ
ฮะ
กะทิหมดเรือชาเขียวกับมะนาว
กี้เนี่ย
ชอบเชียว
ของหนู
อะไรคะ
ถ้างั้นเอาเป็น
เหลือชาเขียวกับมะนาวอีกสองรสค่ะ
เหลือ 2 อย่าง
ถ้างั้นเอามะนาวก็ได้ค่ะ
เอามะนาวนะ แต่มะนาวก็จะเปรี้ยวนิดนึงนะ อันนี้อันเท่าไหร่ครับ
20จ้า
อันนี้ละ20เนาะ
กะทิเรือน้อย
สตังค์เธอพอใช่ไหม โอเค เหลืออยู่แค่2รส
จะหมดแล้วค่ะ
แล้วก็จะหมดแล้ว ขายดีนะครับวันนี้
อันนี้ขายดีค่ะ
อันนี้
นมข้นใช่ไหมคะ
จัดไป เย่
แล้วจ้า
นี่วิ่งมาจากซอย4เลยนะ
โอ้ยยังเจ้าสายสีเลย
ซอย4เลย เอามา ค่อยๆเดินไป ได้ละ ดีใจละ
ขอบคุณค่ะ
ไอศครีม ไผ่ทอง ได้ยินแต่เสียงเขาก็วิ่งเลย รีบมาขอตังค์ เดี๋ยวเราจะไปทางลัดนะผืนน้ำ โอเค
ขอบคุณจ้า
ก็
รีวิวหน่อยสิเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
เรียกกับหวาน
เปรี้ยวกับหวาน เดินขยับไปอีกหน่อยนึง ชิดไปด้านโน้นอีกนิดนึง จะได้ไม่ร้อน เปรี้ยวกับหวาน แล้วยังไงต่อ ที่เธอเลือกมามันคือมะนาวใช่ไหม
มีแค่นี้แหละ อือฮึ
แล้วมะนาวก็ต้องเปรี้ยว แต่ว่าพอเป็นไอศครีมมันก็จะเป็นโอ้บ้านหลังนี้ คือน้ำ stop นิดนึง ว้าว สวยเลยนะ
นี่ก็ช่างเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวเข้าไปแบ่งให้คุณแม่กิน โอ้ ทำใหม่อย่างสวยเลย เอาไปต่อแล้ว
รสส้มเลยเอาพ่อ
ฮะ
รสส้มเลย
รสส้ม
อืม
<laughs>
มีจานที่เขามีรสกะทิมาให้ด้วย
อ๋อ มันเป็นกลิ่นกะทินะ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น อันนี้มันก็ต้อง ธรรมดาแหละ
ชอบนี่มากๆเลย
ชอบไหม
อือฮึ
ระวังเธอเดินไปแล้วชนกล้วยนะ นี่ ชนไหม ไม่ชน
จะสอย
เธอเตี้ยไง
ผมจะสอยของเขา
เกิดมาตัวเล็กก็อย่างนี้แหละ กินเยอะๆจะได้ตัวโต ไป เดินไปต่อ นี่ถึงซอยบ้านเราหรือยังเนี่ย
อือฮึ
ใกล้แล้วนะ
ข้างหน้าไง
เออ โอ้ พ่อก็ร้อนอยู่นะ แล้วเธอจะเอาไปแบ่งให้ใครกินบ้างไหมเนี่ย
แม่
หืม
แม่กับพ่อ
แม่นะ ก็ต้องให้คุณแม่แหละเพราะว่าคุณแม่ ก็ต้องได้รับพลังงานแต่คุณแม่อาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะอ้วน แค่นั้นเอง เดินระวัง ระวังข้างหน้านิดนึง อุ้ย เอา ตกท่อไม่รู้ด้วยนะ ถึงบ้านแล้วละ พื้นที่เนี่ยมีจักรยานรีบไปเลย ไม่รอเธอเลย เดี๋ยวเรื่องมาแบ่งคุณแม่กินด้วยแล้วกัน
วันหลังถ้ามีรส ชาเขียวจะสั่งชาเขียวนี่แหละ
เหรอมันไม่ใช่ชาเขียวอันนี้มันคือ มะนาว นี่มันรสมะนาว หรือ
แต่ถ้ามีชาเขียวก็ดี
อ๋อ ฮะ
แล้วแต่ถ้ามีกะทิก็ดีมากๆเลยอ่ะ
ก็ต้องลองชิมได้หลายรสเธอก็จะได้รู้ว่ารสไหนมันเหมาะกับเรา
มะนาวไม่เหมาะ
มะนาวไม่เหมาะเธอไม่เลือกชาเขียวไปหรอเมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะวันนี้จะรู้แล้วเนาะ วันหลังก็จะเลือกได้ถ้ามีกะทิเธอก็เอากะทิอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่กะทิแน่นอน1,000,000%
โอเค เอาถึงบ้านแล้ว ให้ไปแบ่งคุณแม่กิน ของพื้นน้ำเป็นพื้นนี้เป็นรสอะไร
นั่นแหละ
รสชาติเป็นไงรีวิวหน่อยสิ
อร่อยมากเลย
หวานไหม
อืมไม่
ไม่
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆมันเป็นสองรสสุดท้ายที่เหลือแล้วแหละ
อืม
ถ้าเธอไม่เลือกมะนาวเธอก็ต้องเลือกชาเขียว ของพื้นน้ำข้างหลังอ่ะ มันโอเคไหมล่ะ ไม่โอเคเลย
ดูแบบนี้จะดูโอเคแต่
อ่ะไม่เป็นไร เราก็ค่อยลองใหม่ก็แล้วกันรสชาติอื่นๆเนาะ โอ้เธอ นี่เธอ จัดมาแบบใหม่จะได้ไม่หกเนาะ ถือว่าเป็นการปรับปรุงนะ มันจะได้ไม่หก และไม่เปื้อนด้วย เออ รีบขี่จักรยานมาเพื่อสิ่งนี้เลยใช่ไหม <laughs> พื้นน้ำครับพื้นน้ำเอาถ้วยมาไหม
เดี๋ยว การที่หนูต้องรีบไปซื้อ
คือยังไง
หนูชอบ
เมื่อกี้คือที่วางไว้นี่คือต้องการจะบอกอะไร พื้นดินกินได้ไหม
เดี๋ยว
พื้นดิน
ฮะขอโคนขอแผ่นดินนะ
น้อง แบ่งโคนให้ผืนน้ำกินหน่อยได้ไหมล่ะ
เออไม่
นิดนึงอันนี้ผืนดินให้เธอ ให้ผืนน้ำกัดหน่อยได้ไหม กัดโคนด้วยคำนึงอ่ะ
ช่างหนูแม่ช่างมันหนูแม่กินแหละ
อันนี้เปิดน้ำให้เธอ แต่ว่าถ้าเธอไม่กินก็ไม่ได้เพราะว่ามัน จะละลาย ให้เก็บไว้ก่อนไหมล่ะ โอเค อันนี้เหลือของเด็ก อ่ะ กินได้หมด เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวพอตอนเขาอยากกินอีกก็ค่อยว่ากัน เนาะ แต่ตู้เย็นเราก็แน่นอยู่นะ ของแน่นมาก เดี๋ยวขยับไปก่อน นี่นะ อุ๊ย จะเป็นอะไรปะเนี่ย มันเอียงอะ ตู้เย็นเราก็เย็นนะ เย็นจัดเลยแหละ แต่ว่ามันน่าจะไม่ละลายนะ โอเค เก็บไว้ค่อยกิน อะไรอ่ะ
เงาะ
หึ
เงาะ
นี่คือเธอ กินนั้นก็ไม่หมดแล้วก็มากินง้อต่อนะ หิวจัด